เราก็จดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเรามาหาชุด ถามว่าแต่งไหมไม่แต่งแต่เราต้องมีรูปติดฝาบ้าน เราก็เลยตั้งใจว่าจะมางาน
อืม
Wedding Fair และในที่สุดสิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงที่โฆษณา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโซฟา Wedding Fair สิบเปอร์เซ็นต์ พอค่ะ ร้านแรกนะคะ The Moment เธอคิดว่าชุดเล็กขนาดนี้ฉันจะยัดลงไหม ชุดสวยนะ เป็นชุดที่แบบว่ามี detail แปลกดีอ่ะ ฉันชอบแบบว่าไม่ไม่ขาวโพลนอ่ะ มีความหวานผสม น่ารัก เนี่ยเดินมาเรียงเนี่ย ฉันไม่ได้คิดว่าอยู่ที่ไหนนะ ฉันคิดว่าอยู่ที่ศาลเจ้าแม่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเอาชุดมาห้อยอ่ะ เปิดไฟเสย <laughs> กูมายืนนี่คือแบบว่ามาขอผัวนะ บูธที่สองแล้วก็บูธที่สามแล้วก็มีแค่สี่บูธค่ะ วันนี้กูจะได้อะไรไปไหมคะถามหน่อย
<laughs> อืม
เราคิดตอนแรกว่าจะมาเช่า แต่พอเดินไปเดินมา กูมาก๊อปค่ะ
<laughs>
<laughs> กูมาก๊อปชุดอะสวยเห็นปะเออ แต่ก็ก็ดีนะ มากัน เออคนเขามีผัวกันเยอะนะ
แล้วจะ
ดูดิ เต็มทุกบูธเลยอะอันเนี้ยชุดแบบว่าผ้าเยอะมากเลยอะน่าจะหนักอยู่นะ แต่ถ้าฉันใส่รับประกันลอย <laughs> ว่าจะสูงนักลอยเท่าไหร่ส้นสูงอีกประมาณร้อยแปดสิบเธอชุดนี้คือเลิศ ชุดปลาบูทอง <laughs> เหมือนปลาคาร์ฟในอ่าง MadamPam ค่ะ
อืม
เออสวยชุดนี้เก๋นะคะอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าดอกมงดอกไม้เออ
สวย
สวยนะ เก๋เก๋เก๋ชอบ แต่ฉันก็ไม่ได้อยากใส่ชุดไทยอ่ะเพราะว่าฉันซื้อเองได้ฉันใส่ได้ เราไปหาชุดถ่ายพรีเวดดิ้งต่อเถอะร้านนี้ร้านอมาตา สวยนะ แต่บ่าใหญ่น่าจะโอบไม่รอด เธอเชื่อได้แม่เขาบอกมีไซส์เราด้วย ไซส์เธอไม่มีปัญหา แต่ไซส์แบบว่า plus size อย่างฉันสำหรับผู้หญิงตัวใหญ่เนี่ยรอบอกสามสิบแปดเอวสามสิบสะโพกสี่สิบค่อนข้างตัวใหญ่เนาะแต่เขาบอกมีไซส์ก็ดีนะ เดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างก่อน สรุปมาก๊อป <laughs> สรุปไม่ได้มาไม่ได้มามาเช่านะ มาก๊อปร้านแต่ละร้านในชุดสวยๆเยอะนะ
เออ
เก๋อ่ะชอบชอบอันนี้จังเลยอ่ะ ยุงไม่กัด ยุงไม่กัด
<laughs>
อันนี้ขยายบ่าด้วย <laughs> ชุดนี้ อ๋อ ก็บอกว่าถ้าอยากได้ตัดใหม่ให้ได้เลยค่ะ เช่าตัดนั่นก็คือเท่ากับขายของกูละหนึ่ง <laughs> ชุดนี้สวยอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๊บติดนมเลย ไม่รอด อันนี้น่ารักชุดสวยๆเยอะแถวเนี้ย
อืม
ตัวฉันเท่าหุ่นแล้วยัง
เข้าแล้ว
ใกล้ๆแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว
จะลดน้ำหนักกว่านี้อีก หรือว่าเอาประมาณนี้ดี
ออกกำลังกายใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ออกกำลังกายค่ะกูเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ผอม เพราะว่าแอร์ร้อนมากนะคะ
<laughs>
บางทีเนี่ยชุดเรียบๆอย่างเงี้ยเราก็ชอบนะ ความโก้เก๋
อ่าฮะ
happy อ่ะเทศกาลงานแต่งงานอ่ะ สวยอ่ะ ความที่มันแข็งแล้วก็คงรูปบางร้านอ่ะเหมือนมันไม่ได้แข็งมันไม่ได้ทรงสวยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้มาดูกับตาจริงอ่ะอย่าเลยเจ้าสาวหลายคนแล้วพลาดสงสาร โอ้ชุดนี้ชอบจังเลยอ่ะปากตาแตกเลยแต่คนเด็กนมใหญ่ๆอย่าใส่นะคะ เพราะเราจะดูเป็นคิงคองทันที MadamPam เคยมาก่อนแล้วค่ะ
อืม
เนี่ยพอเรามาเนี่ยมีแต่คนยินดีกับเราแต่เจ้าของร้านไม่รู้จักเราสักคน <laughs> และการรีวิวของเราก็จบลง <laughs> สี่ร้านเท่านี้
อืม
มันนิดเดียวมาบูธเครื่องสำอางก็ได้ค่ะซื้อเครื่องสำอางไปแต่งหน้าตัวเองนะคะเคยมีอยู่งานหนึ่งเจ้าสาว request ขอตาสีม่วงฟ้าในกระเป๋ากูเกือบไม่มีเจ้าสาวเป็นสาวฮ่องกงเทรนตอนนั้นคือเขาฮิตกันสีฟ้า
อ่า
ฉันเจอแล้วอันละร้อยยี่สิบสวยอยู่แน่
อ่า แล้วเจ้าสาวคนนั้นอยู่ไหนแล้วจ๊ะ
เป็นสี อยากกับผัวไปแล้ว ได้ข่าวล่าสุดเราอยากได้ตรงเนี้ยเป็นสีสีเนี่ยร้อยยี่สิบบาทซื้อไปแต่งหน้าบ้าๆบอๆของเราเราก็ได้อยู่นะเรามาถ่ายนิดนึงนะคะเราซื้อเราซื้อสีนี้สีนี้นะคะเพื่อที่ว่าอะไรทาแล้วมันต้องสวยไม่ต้องไปถึงอวกาศนะคะถึงดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์เราก็ต้องทำนะคะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยไม่เคยจ้างเราเลยนะคะ
<laughs>
ซื้อนะคะคนขายดีใจมากนะคะ เอ็ม ที ไอ ไม่ต้องรอขายงานกาชาดแล้วค่ะเพราะ MadamPam มาซื้อที่นี่แล้วนะคะ
เอ็ม ที ไอ เคยไปงานกาชาดด้วยเหรอจ๊ะ
อ๋อเขาขายลดราคาที่งานกาชาดถ้าเขาจ้างกูเนี่ยกู happy เออจ้างแต่จอยลินานี
<laughs>
ซื้อนี่อันนี้เนี่ยสีสีทาแล้วต้องกระเทยต้องทักถ้ากระเทยไม่ทักแสดงก็ไม่สวยจริง กระเทยดูไว้นะคะถ้าเกิดว่าเราจะใช้ทำ shading ก็ต้องใช้สีเข้มประมาณนี้นะคะหรือว่าแต่งหน้าให้ผู้ชายอย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าก็ควรพกไว้นะคะอย่าให้เจ้าบ่าวหน้าเทานะคะอย่าสวยแพงเป็นแบงค์พันค่ะเพราะเจ้าบ่าวอาจจะไม่
อืม อืม
happy กับสีเทาก็ได้
แล้วมางาน wedding แล้วมาซื้อเครื่องสำอาง
โฆษณาทำกูช้ำใจมากมาถึงปุ๊บมีแค่สี่ล้าน ต้องแวะเคาน์เตอร์เครื่องสำอางแล้วหนึ่งคุณวิทย์
<laughs> จ๋า
ซื้อไปเท่าไหร่
พันแปด
พันแปดซื้อได้หลายอย่างเลย
โอ้โห
พันแปดซื้อดีออได้แป้งตลับเดียว
โอ้โห
เครียด
แสดงว่าหลังจากนี้เธอจะไม่ซื้อดีออแล้ว
ซื้อ
อืม
เพราะลูกค้าเราชอบ พันแปดได้เต็มถุงเธอ happy
เต็มถุงอะไรล่ะของแถมสองชิ้นเป็นกระดาษทิชชู่เปียกนั่นนะฉันเห็นอยู่
อ้าวมึงที่อื่นเขายังไม่แถมเลยนะมึงที่นี่เขาแถมนะไปงานกาชาดก็ไม่แถมให้กูค่ะถือค่ะสำหรับใครนะคะจะมามหกรรมโคตรมหการถ่ายค่ะนี่จุดเริ่มต้นค่ะ
อืม มัน อ่า
และจบที่สุดทางนี้ค่ะ
เออ
เท่านั้น
เอาแล้วทางขวาไงตรงนู้นน่ะยังมีอีกไหม
เดินไม่เหนื่อยมึงจะไปซื้อโซฟาก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยค่ะเอาที่สบายใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ค่ะ happy มีความสุขนะคะถามว่าได้ชุดไหม <laughs> นะคะ
อ่ะงั้นเอาชุดนอนแทนแล้วกันนะจ๊ะ
ไม่มันชุดอลังการไงเอาเอาชุดนอนถ่ายพรีเวดดิ้งเหรอ
<laughs>
ไม่ได้ จดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมแล้วมีผัวอย่างถูกกฎหมายเราก็ต้องหาชุดสวยๆใส่ปะใส่ถ่ายพรีเวดดิ้งเห็นแค่ไหนครึ่งตัว
อืม
ไม่ต้องดูชุด